สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายโปรแกรมนะครับร้านขายมือถือนะครับ โดยมีผมนะครับนายอดิศรสมเปงรหัส 1165104620208นะครับ รับหน้าที่ในการอธิบายโค้ดนะครับ และอธิบายการทำงานของโปรแกรมนะครับ คนต่อมานะครับคือนาย SalantoRN นะครับเกียรติเกตลุนะครับ รหัส 1165104001078นะครับ รับหน้าที่ในการอธิบาย class diagram นะครับ และนายภูริพัฒน์เอื้อสุนทรนะครับ รหัส 1165104620240นะครับ รับหน้าที่ในการอธิบาย activity diagram และuse case นะครับ และเป็นคนสร้าง use case และก็ activity นะครับ โอเคครับ ในส่วนแรกนะครับ ก็จะมาอธิบายในส่วนของโปรแกรมก่อนครับ ก็ในส่วนของโปรแกรมนะครับ ในไฟล์แรกก็จะเป็น main.java นะครับ ก็จะเป็นส่วนของ main นั่นเอง ตรงนี้จะมีแค่การเรียกใช้ตัว GUI ต่อมานะครับ เป็น user database นะครับ ในไฟล์นี้นะครับจะเป็นไฟล์เกี่ยวกับการเก็บข้อมูลของ user นะครับ ก็มีทั้ง password บทบาทครับ ตรงนี้ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการเพิ่มผู้ใช้นะครับ แล้วก็จะมีการตรวจสอบบทบาทนะครับ แล้วก็คืนค่าบทบาทนะครับจากนั้นก็จะมีตรงนี้นะครับจะเป็นการกำหนดบทบาทของแอดมินนะครับ ก็คือกำหนด username แล้วก็ password ของแอดมินนะครับ แล้วก็กำหนด role นะครับว่าเป็นแอดมิน โดยในโปรแกรมนะครับก็จะมีทั้งหมด2 role ก็จะเป็นแอดมินกับuser ธรรมดาหรือพนักงานนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น register UI นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าต่างสมัครนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็ตรงนี้นะครับจะเป็นการกำหนดนะครับกำหนดขนาดหน้าจอนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นการกำหนดตัว panel ต่างๆครับ ก็มีทั้ง label text view นะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่มครับอันนี้ก็จะกำหนด layout ต่างๆของตรงนี้ก็จะเป็นการกำหนดตรงนี้ให้มีความว่าดูง่ายนะครับใช้งานง่าย ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มนะครับ ในปุ่ม register นะครับ ก็จะมีต้องให้กรอกใน username นะครับ password แล้วก็อีเมลนะครับ ก็จะมีการตรวจสอบนะครับว่าusername ซ้ำไหมนะครับ แล้วก็ให้บทบาทไปนะครับ ถ้าถูกต้องถ้าสมมุติแบบตรงช่องกรอก username นะครับ ไม่ว่างและก็ ตรง password ไม่ว่างนะครับ และอีเมลไม่ว่างก็จะแสดงนะครับ registration success นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็จะแสดง username unready นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็จะแสดง แต่ถ้าไม่ได้กรอกอะไรเลยครับ ก็จะแสดงให้ please fill all field นะครับเอ้ย please fill all field แล้วก็จะเป็นตัวหนังสือสีแดงนั่นเอง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสำหรับปุ่มนะครับกับไปหน้าล็อกอินนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นไฟล์ product database นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการจัดการสินค้านะครับ ก็จะมีการเรียกใช้ name price แล้วก็ quantity นะครับ ก็จะเป็นชื่อสินค้า ราคาสินค้า แล้วก็ตัวจำนวนสินค้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีคลาสสำหรับจัดการสินค้าทั้งหมดนะครับ ก็จะมีทั้งเพิ่มนะครับ ลบ แล้วก็ดึงชื่อมาแสดงนะครับ แล้วก็ดึงรายการสินค้าทั้งหมดมาแสดงนะครับ แล้วก็จะมีการคืนค่านะครับ add map ตรงนี้นะครับจะเป็น login GUI นะครับ ก็คือส่วนของหน้า login ก็จะเป็นกำหนดขนาดนะครับกำหนด label text button นะครับ ก็กำหนด layout ต่างๆ ต่อมานะครับก็จะเป็น action ของปุ่ม login นะครับ ก็คือจะมีการให้กรอก username password นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ถ้า role ไม่ว่างครับ ก็จะเป็น admin นะครับ ต่อมาถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นตัว user นะครับ แล้วก็ถ้าไม่ได้กรอกอะไรไปนะครับ ก็จะเป็นกับนี้ก็จะแสดงข้อมูลตรงข้อความตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับกดไปปุ่มสำหรับกดไปหน้า register นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้า login Employee Panel GUI นะครับ ก็จะเป็นหน้าสำหรับ user ธรรมดาเข้าไปใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการแสดงข้อความขนาดต่างๆนะครับ ก็จะมีปุ่มนะครับ ปุ่มก็จะมีปุ่ม add สินค้าขายสินค้าโชว์ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มขายปุ่มโชว์แล้วก็ปุ่ม logout ต่อมานะครับ Admin Panel GUI ก็จะเป็นหน้าสำหรับแอดมินนะครับ หรือผู้จัดการร้านเข้าไปใช้นะครับ ก็จะมีกำหนดขนาดนะครับ แล้วก็กำหนดปุ่มต่างๆนะครับ ก็มีทั้งปุ่มเพิ่มปุ่มลบสินค้าตัวสินค้าแล้วก็ปุ่ม logout นะครับ นี่เป็นหน้าสำหรับการโชว์สินค้านะครับ ก็จะมีการกำหนดขนาดของหน้าจอเดิมครับ แล้วก็จะเป็นตารางครับในส่วนนี้ก็จะมีการแสดงชื่อสินค้า ราคาสินค้า แล้วก็จำนวนสินค้านะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีการดึงข้อมูลนะครับจากตัว Product Database นะครับ ออกมาแล้วก็แสดง ต่อมาจะเป็นสำหรับ add สินค้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้กรอกชื่อนะครับ ชื่อสินค้า แล้วก็ราคาสินค้าจำนวนสินค้านะครับ ก็จะมีปุ่มสำหรับ add ติดนะก็จะเป็นนี้คือให้กรอกชื่อราคาแล้วก็จำนวนครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าชื่อสินค้านะครับไม่ว่างราคาไม่เท่ากับศูนย์ราคาคือต้องมากกว่าศูนย์นะครับ แล้วก็ไอตัวจำนวนครับต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะครับ ก็จะแสดงข้อความนี้นะครับ แล้วก็ข้อความจะเป็นสีเขียว แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ จะแสดงข้อความนี้และข้อความจะเป็นสีแดง แต่ถ้าตรงนี้ก็คือในตัวจำนวนราคานะครับ หรือว่าจำนวนเยอะเกินครับ ก็จะแสดงข้อความนี้ แล้วก็เป็นตัวหนังสือสีแดง ต่อมาก็จะเป็นdelete ครับ delete ตรงนี้ก็จะมีหน้าจอขนาดหน้าจอ layout ต่างๆครับ ก็มีนะครับ ในตรงเลือกสินค้าไม่เท่ากับค่าว่าง แล้วก็สินค้าใน database ครับยังไม่ถูกก็จะแสดงข้อความ product delete success นะเป็นตัวหนังสือสีเขียว แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะแสดง fail delete ตัวหนังสือสีแดง ต่อมานะครับเป็น sale ก็คือการขายตรงนี้นะครับก็จะมีการเช็คนะครับถ้า product นะครับไม่เท่ากับค่าว่าง ราคาไอ้จำนวนสินค้าไม่เท่ากับจำนวนสินค้านะครับ มากกว่าศูนย์และ product นะครับ product ใน product get quantity นะครับ มีมากกว่าหรือเท่ากับค่า quantity ก็จะแสดงคำว่าขายนะครับ แล้วก็ตามด้วยจำนวน ตามด้วยคำว่า off แล้วก็ให้สินค้าที่เราเลือกครับ แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็จะเขียนว่าไม่มีสินค้า อันนี้ครับ no แสดงข้อความนี้ครับ ตรงนี้นะครับก็คือถ้าสินค้าเกินจำนวน ก็จะแสดงข้อความนี้เป็นตัวหนังสือสีแดงสำหรับโค้ดก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการทำงานครับ การทำงาน โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าล็อกอินนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน้าสำหรับ Register ก็จะมีปุ่มนะครับสำหรับไปมา โอเค ต่อมาก็จะไปดูในส่วนของการล็อกอินนะครับ ในการล็อกอินจะมีการกำหนดค่าไว้แล้วนะครับ ของสำหรับแอดมินก็จะเป็นแอดมินก็รหัส4ปุ๊บก็จะแสดงเมนูตามนี้ครับ คืออันแรก add นะ add ก็ใส่ชื่อสินค้าอะไรก็ได้ แล้วก็ราคาเท่าไหร่ก็ได้ ก็กด add ก็จะแสดง product add success แล้วก็เราไปดูที่ show product ครับ ก็คือรายการสินค้าก็จะมาแสดงตรงหน้านี้ครับผม ต่อมานะครับ ก็จะเดี๋ยวเรา add ตรงนี้กันตรงนี้ก็มาเราก็จะเลือกว่า A B เรา delete A ครับ ก็จะ product delete success นะครับ ก็มาดูที่ show ก็จะ A ก็จะหายไปนะครับปึ๊บแล้วก็ต่อมานะครับ ก็เป็นเซลล์ต้องดูตอนนี้จำนวนของ B นะครับ จะมีอยู่ 123 นะครับ เราจะเซลล์ไปทั้งหมด 3จำนวน ก็จะเขียนว่า sold ก็คือขายไปแล้ว 3จำนวนนะครับของ B นั่นเอง ก็จะมาดูปุ๊บโอเคครับจำนวน B จาก 123 ก็จะเหลือ 120 นะครับอันนี้ก็โชว์ก็จะแสดงแบบนี้ ก็จะมีปุ่ม log out นะครับ ซึ่งก็จะแสดงหน้านี้โอเค ต่อมานะครับ เราลองมา register นะครับตัวสมัคร ก็ใส่ชื่อใส่ password แล้วก็อีเมลนะครับ แล้วก็ register ก็จะแสดง registration นะครับ success ก็กลับไปที่หน้า login นะครับ ก็ใส่ชื่อแล้วก็ password ของพนักงาน ก็จะเข้ามาครับโดยพนักงานนะครับจะแสดงเมนูแค่ add sell แล้วก็ show นะครับ จะไม่มีปุ่มสำหรับ delete นะครับโอเคก็จะ add ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้จะต้องเป็นตัวเลขนะครับ ก็จะ add ได้เหมือนกันนะครับ เนื่องจากเมื่อกี้ออกจากโปรแกรมนะครับ ก็ข้อมูลเลยหายนะโอเคครับ ก็ในส่วนหน้าเมนูอื่นๆก็จะคล้ายกันนะครับ ก็สำหรับโปรแกรมก็จะมีประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายSalantoRN เขตปุรหัสนักศึกษา 116510400107-8 จะมานำเสนอในส่วนของ class diagram กันนะครับ ใน class diagram ในส่วนแรกเป็นส่วน main ของเราจะเป็น Login GUI จะใช้ JFrame แล้วก็ การกรอกบัญชีผู้ใช้งานรหัสผ่าน แล้วก็การโชว์ในกรณีที่บัญชีรหัสผ่าน ดึงใน User Database แล้วผิดก็ไม่สามารถเข้าได้ก็จะขึ้นไม่สามารถเข้าได้ประมาณนี้ หากผู้ใช้ยังไม่มีบัญชีผู้ใช้ก็กรอกusername password แล้วก็อีเมลครับ ในส่วนของuser database ของเราที่ก็จะมีการใช้การ hash map ของ user แล้วก็ method ที่เรามีก็มีเพิ่ม user กับตรวจสอบ user ครับ ตรวจสอบบัญชีผู้ใช้งานประมาณนี้ครับระบบของเราจะมีอยู่ 2 role ได้แก่ Employee Panel GUI คือพนักงานธรรมดา และก็ Admin Panel GUI ก็คือหน้าของแอดมิน หน้าของแอดมิน เราสามารถทำได้อยู่ 4 ส่วนในระบบของเรานะครับ ในระบบของเราจะมีลบสินค้า เพิ่มสินค้าขายสินค้า แล้วก็โชว์สินค้า อันนี้แอดมินทำได้ 4 ส่วน แต่ว่า Employee Panel GUI ก็ทำได้อยู่ 3 ส่วนได้แก่เพิ่มสินค้า ขายสินค้า แล้วก็แสดงสินค้าทั้งหมด โดย 4 ส่วนนี้ ทั้งลบ เพิ่ม ขาย โชว์ Product ทั้งหมดจะอยู่ในส่วนของ Product Database Product Database เราใช้ในการ hash map product hash map product เราจะมี method อยู่ 5 ส่วนด้วยกันได้แก่เพิ่ม product ลบ product ดึงราคาสินค้าดึงชื่อสินค้าทั้งหมด แล้วก็ดึง product ทั้งหมด จะดึงส่วนดึง product ทั้งหมดจะใช้การ map นะครับ แล้วก็ระบบของเราโดยรวมจะมีประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายภูริพัฒน์เอื้อสุนทรนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงกับเกี่ยวกับ use case แล้วก็activity diagram นะครับ ในของโปรเจกต์นี้ ในส่วนของ use case เป็นระบบข้างในนะครับ เป็นมีพนักงานผู้จัดการนะครับ พนักงานสามารถตรวจสอบสินค้า เพิ่มสินค้า ขายสินค้า ผู้จัดการสามารถตรวจสอบสินค้า เพิ่มสินค้า ลบสินค้า แล้วก็ขายสินค้านะครับ แต่ตรงที่การลบสินค้านะครับ พนักงานจะทำไม่ได้ ต่อมาเป็น activity ขั้นตอนการเพิ่มสินค้านะครับ ในโปรแกรมจะเป็นปุ่มให้เลือกนะครับ ว่าจะเพิ่มสินค้า ต้องมีการใส่ชื่อราคาและจำนวนนะครับ พร้อมระบบจะตรวจสอบว่าที่ใส่มานั้นครบหรือไม่ทั้งใส่ชื่อ แล้วก็ราคาและจำนวน ถ้าไม่ครบจะแจ้งเตือนว่าใส่ครบนะครับ แล้วก็กลับไปหน้านี้ใหม่ ถ้าครบจะเป็นบันทึกข้อมูล แล้วก็มีสินค้าอยู่ใน list นะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการสมัคร การสมัครคือสมัครพนักงานใหม่นะครับ จะมีกรอกข้อมูลทั้งหมดก็คือรหัสผ่านแล้วก็เป็นอีเมล ไม่ใช่อีเมล เป็นแบบ UID ใช่ ไม่ใช่ UID username username แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดว่าครบไหมทั้ง username ทั้งรหัสนะครับ ถ้าไม่ครบก็จะกลับไปหน้านี้ใหม่ ถ้าครบจะบันทึกข้อมูลลงในระบบนะครับว่าเป็นพนักงาน แล้วสามารถล็อกอินได้ แล้วก็ขั้นตอนการขายนะครับ ผู้ใช้หรือคือพนักงานหรือว่าผู้จัดการนั้นจะเลือกสินค้าว่าจะเลือกสินค้าไหนจะขายและจำนวนเท่าไหร่นะครับ ระบบจะตรวจสอบว่าเลือกครบหรือไม่ว่าเลือกสินค้าแล้วก็จำนวนครบหรือยัง แล้วก็ถ้าไม่ครบก็จะกลับไปหน้าใหม่ แล้วถ้าครบก็จะบันทึกข้อมูลการขายนี้ แล้วก็จะคำนวณราคานะครับ ว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ตามจำนวนแล้วก็สินค้านั้นนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการลบ ผู้ใช้จะทำการเลือกสินค้าที่ต้องการลบ แล้วก็ลบออกข้อมูลเลยนะครับ อันนี้ผู้จัดการใช้ได้คนเดียวก็เลยไม่มีระบบอะไรป้องกัน แล้วก็ขั้นตอนการล็อกอินนะครับ ล็อกอินก็คือหน้าก่อนที่ใช้งานนะครับ ว่าจะเป็นพนักงานหรือว่าเป็นผู้จัดการหรือพนักงานคนไหนนะครับ กรอกชื่อหรือว่า username แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ถ้ากรอกไม่ครบจะกลับไปหน้านี้นะครับ และถ้ากรอกครบจะให้สิทธิ์การใช้งาน แล้วก็ไปหน้าการใช้งานเลยครับ ตามสิทธิ์ที่ให้นะครับ ว่าเป็นพนักงานหรือว่าเป็นผู้จัดการนะครับ ขอจบเป็นแค่นี้ครับสวัสดีครับ